สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ theAsianparent Channel นะคะ สื่อเพื่อครอบครัวอันดับหนึ่งของอาเซียนค่ะ วันนี้เราจะไปติดตามเรื่องราวของจักรยานทรงตัวที่หลาย ๆ คนเรียกกันว่า balancebike นะคะ คือจักรยานไถนั่นเองค่ะ เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่หลายท่านที่มีลูกน้อยอายุตั้งแต่ 18 เดือนถึง 5 ขวบกำลังคิดอยู่นะคะว่าถ้าจะให้ลูกรักของเราหัดขี่จักรยานจะเริ่มอย่างไรให้เหมาะสม จะเป็น 3 ล้อ 4 ล้อ หรือจักรยานทรงตัวดีใช่ไหมคะ วันนี้เรามีคำตอบค่ะ ตอนนี้เนี่ยลูกอายุเท่าไหร่คะ
2 ขวบกับ 2 เดือนครับ
เห็นเมื่อกี้นี่รู้สึกว่าเก่งมากเลยอ่ะ
ก็ประมาณเดือนหนึ่งครับประมาณเดือนหนึ่งที่เขาเล่นหัดเล่นมา
ค่ะ ให้น้องเล่นแบบนี้แล้วเห็นพัฒนาการยังไงคะ
ผมว่าเขาแข็งแรงแล้วก็ทรงตัวได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วก็ทีแรกก็มองหาตัว3ล้อกับ4ล้ออยู่เหมือนกันแต่ว่าพอมารู้จักตัว balancebike เนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจแล้วก็น่าจะทำให้เด็กพัฒนาการแล้วก็เป็นแล้วก็ไปได้ไวกว่าคนอื่นเขาครับ
รู้เรื่องจักรยานทรงตัวต้องคุยกับผู้เชี่ยวชาญท่านผู้นี้นะคะพี่เปอร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อธิบายให้คุณพ่อคุณแม่ที่ยังไม่รู้จักจักรยานทรงตัวนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าจักรยานทรงตัวคืออะไร
ครับ
แล้วมันต่างจากประเภท 3 ล้อหรือว่า 4 ล้อยังไงคะ
ครับผมจักรยานทรงตัวเนี่ยเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า balancebike นะครับ
ค่ะ
เป็นจักรยานที่ไม่มีบันไดปั่นไม่มีชุดขับเคลื่อน ไม่มีโซ่ ครับผมการปั่นจักรยานที่มีชุดขับเคลื่อนเนี่ยนะครับเขาจะใช้กล้ามเนื้อเฉพาะหน้าขาในการปั่นนะฮะแต่ balancebike เนี่ยเขาจะใช้ขาทั้งขาในการปั่นสองก็คือเขาจะมีทักษะการควบคุมรถสองล้อที่ดี
ค่ะ
เขาจะหลบหลีกด้วยสัญชาตญาณของเขาเอง
ใช้เวลานานไหมคะถ้ามาฝึกเล่น balance bike และกว่าที่จะปั่นได้ 2 ล้อ
ก็ไม่นานนะฮะไม่นานถ้าจากเร็วที่สุดที่ผมเคยเห็นก็ประมาณ2วัน3วันก็มีแล้วนะครับแต่ก็อยู่ที่ขึ้นอยู่กับเด็กจักรยาน balancebike มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าแทบจะไม่มีวิธีการสอนอะไรเลยผมแค่แนะนำเบื้องต้นว่าอย่าให้ลูกคุณล้มตั้งแต่ครั้งแรก
ค่ะ
นอกนั้นที่เหลือเป็นหน้าที่ของเด็กเองเลยครับเขาจะจัดการตัวเขาเองเขาจะเลี้ยวเขาจะบังคับรถด้วยตัวเขาเองเลย
ค่ะ
นะครับ
งั้นข้อควรระวังสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่จะต้องดูเมื่อเด็กเล่น balance bike นี่มีอะไรบ้างคะ
อุปกรณ์ป้องกันเช่นหมวกนิรภัยหมวกกันน็อกสนับเข่าสนับศอกอะไรเงี้ยถ้าเราใส่ให้เขาหน่อยก็จะดีนะครับก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้เขาด้วย
ค่ะ นี่คือเรื่องสำคัญสุดคือความปลอดภัยสำหรับลูกรักนั่นเองนะคะ
ครับผม ใช่ ครับผมครับ
วันนี้ขอบคุณพี่เปิ้ลมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อย่าลืมติดตาม subscribe theAsianparent Channel ทาง YouTube นะคะ เพื่ออัปเดตเคล็ดลับและข้อมูลในการดูแลตัวเองเมื่อตั้งครรภ์คลอดบุตรเลี้ยงลูก เพื่อสร้างครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ
ติดตามเราได้ที่นี่นะคะ กดนี้ค่ะ